ช้าก่อนครับวัยรุ่นวันนี้ผม เอ ดี เอ ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายนะครับ ที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีคุณภาพจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สองแสน คนนะครับ เดือนนี้พบกับโปรโมชั่น สิบสอง สิบสอง นะผม แอดไลน์ แอด Clever Pay เพื่อดู Code ส่วนลด หนึ่งร้อย บาททุกวันนะครับ มีจำนวนจำกัดนะ สอง กิจกรรมบนเพจนะครับพ่อมด Clever Pay เนี่ยแจกของจุกๆมูลค่ามากกว่า สามหมื่น บาทนะครับ และอย่าลืมมี Code ส่วนลดของผมเนี่ย แปด อี แปด แปด เพื่อเป็น Code ส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับผมเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดก็ต้อง Clever Pay นะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม โอเค ครับผมกราบสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเอดีเออีกแล้วนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้มาอยู่กับ Zuka โนหนึ่งนะครับผมตอนนี้ผมกำลังเล่น Zuka ไต่ไป top หนึ่งนะเออ top สิบ top สิบเออเอา top สิบก็พอครับ เล่น top หนึ่งผมเบื่อนะค่อนข้างเบื่อละ Zuka ตอนนี้นะแต่ว่าก็พยายามเล่นเพราะว่า เรากำลังจะทำให้มันติดเม็ดนะครับผมเออโอเค จัดไปครับผม นี่เราก็ฟาร์มไปก่อนนะต้นเกมผมก็จะอาจจะเดินเกมในแบบของฉบับป่ามากกว่านะเพราะว่า ป่ามันรวยเร็วอะเออ offlane คือผมแบบ คือมันมี flick มันเข้า fight ง่ายอะแต่มันแบบรวยช้านะโอเคเดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะอันนี้กูเปิดไมค์แล้วเนี่ยไอเวน ปิดกัน เรารอเล่นนะครับน้องๆหนูๆโอเคทีมเราเล่นแล้วนะ รอรอได้ครับ ออกมาเอ้ย flicker โยกเหรอ เคาะกระโหลกมาหนึ่งทีโอเคครับเก็บมาหนึ่งตัวนะ แล้วทีมผมมันเป็นยอนไงประเด็นมาเด แกงวิ่งหนีนะ กิ้งสวนงัดไป มาเลยครับผมเอ้ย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  โอเคก็ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคเวลาเล่นแพนด้าแล้วเจอตัวละครแบบพวกรันดอร์อะไรอย่างนี้นะครับตัวที่มันแก้ทางเรานะ เราต้องทำเป็นกลัวนะครับวิ่งหนีนะแล้วเราก็เก็บ ulti ไว้โดดย่ำสวนเวลาเขาวิ่งไล่นะครับเออประมาณนั้นนะผมเล่นแก้รันดอร์ประจำอะ รันดอร์มันชอบแบบเน้นยิงฟรีนะเวลาเจอรันดอร์อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่ได้เจอเนาะเอออย่าพูดมากไอ้น้องไอ้หนูโอเคครับ ไปดูมังกรนะเพื่อน มันน่าจะตีเสร็จแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหมันตีเสร็จแล้วจริง ค่อยๆเล่นไปนะครับ พิกซี่โดนนั่นอะ นี่กูว่าอะไรคิกซี่โดนโดนจริงเล่นได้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 ผมมี ulti skill ครบเลย สวยจามกระหม่อม มาดิครับผมโอเคครับ แตกไปสองนะได้มาตัวหนึ่งก็ คุ้มละนะครับผมได้ป่าเข้ามานะ เคลียร์เลนเคลียร์เลน จุกรู โอเคต่อไปผมก็ขึ้นโซลิเวอร์นะครับ ก็ไอ้รองเท้าเนี่ยแล้วแต่สถานการณ์นะครับบางตาผมก็ออกรองเท้าลด cooldown นะ น่าจะตีไม่ได้นะครับถอยดิมาจ้าเพื่อนโดนเติมนะตายมาจ้ากู มาดิ โอเคครับอ่าดูดูดูผมวิ่งโดดสวนเห็นไหม อืม skill กู cooldown ไม่ทันเท่านั้นนะครับผมไม่งั้นแตกนะ คิกซี่เอาให้โอเคสวยคิกซี่ คิกซี่ตายหรือเปล่า ไม่ตายไม่ตายผมมารับอยู่ เห็นไหม ที่การเล่นแพนด้าง่ายๆคือเราต้องเล่นทำเป็นกลัวนะครับคือแพนด้ามันแรงนะถ้าเราย่ำโดน skill อื่นโดนก็คือไม่รอดแน่นอนนะครับตัวตัวนั้นนะนอกจากจะเป็นตัวแท้งนะเออ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็ฟังกันไปยาวๆนะ ก็พูดมากไปละ ค่อยเล่นนะ มาเลยอ้าว มังกือตัวนี้ต้องเป็นของเรานะครับ ตีไป เฮ้ย ก่อนตายกูขอก่อนโอเคถอยเลยจังหวะนี้ มาเลยฮิกกี้เอ้ยจ้า ทำเป็นโดดย่ำหัวผมนะ ไม่เป็นไรครับผมฟาร์มไปก่อนนะเอ้าทีมกูโดนละนะครับ ไอตัวใหม่เนี่ยไอบินโล่เนี่ยแม่งโหดนะ คือมันแบบ มันดูดเลือดเกินนะครับผมเออเล่นตัว burst มันคือต้อง burst ชุดเดียวให้ตายนะไม่ตายแม่งไหลยาวๆนะครับ น่ารำคาญนะเจอทุกตานะเออโอเคเดี๋ยวว้าไปกลางนะครับเคลียร์เลนหน่อย พี่มาแล้วน้องๆหนูๆ เพื่อความรวยนะอันนี้ผมก็แท็กหมดโอเค ชิ้นต่อไปนี้ผมจะขึ้น Omni Arm ก่อนแล้วกันนะครับปกติผมจะขึ้นแบบพวกแบบไอ้นี่นะ อ่าเฟลูทูธเลยนะครับแต่ตอนนี้คงไม่ได้ดักค่าง่ายๆนะ ฮายาตาย ย่ำกระหม่อมโอ้โหขี้เฮียฟิกอีก แหมคนละโซนกันเลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรเราเวทฟ้านะจังหวะนี้ มาเด้น้อง ได้มังกรไหมเพื่อน งัดไปหนึ่งที ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน skill ผมหมดนะ มาเด้ นั่นแหละเวเลสเวเลสเวเลสอยู่พุ่มเวเลสอยู่พุ่มเห็นไหม เพื่อนมาดิทีมผมไม่มานะกูย่ำเวเลสไปเลยแล้วกันโอ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย แม่งสกัดดาวรุ่งโดยการใช้โซ่แทรกกุญแจมือใส่ผมนะ โอเคเราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับเราไม่ต้องรีบ gank เท่าไหร่นะ อันนี้ผมกดโซโล่ด้วยนะครับผมก็เลยแบบไม่ได้รีบ gank เท่าไหร่นะเล่นคนเดียวเป็นหลักนะครับหาตังค์รวยๆไว้แบกอะแค่นั้นแหละ รอจังหวะทีมแม่งมั่วทรงกันแล้วเราก็ค่อยแบบไปหล่อยซากอะไรเงี้ยนะ เออ มันเป็นสูตรอยู่แล้วนะครับผม เราจะได้เล่นง่ายนะถ้าเราเปิดนี่คือแบบแม่งแย่แย่จัด เปิดแล้วคือตายเลยนะครับ ผมน่าจะเอาฮายาได้นะ ฮายานี่มันต้องโดนผมนะ ห้าวเกินนะครับ งัดไปดิ ย่ำกะโหลกไป ไปไหนไอ้น้อง นี่ครับผมชุดเดียวนะ ก็ถ้าโดนทุกทุก combo ก็คือตายนะครับ คือเอาง่ายๆโดนย่ำคือตายแล้ว ย่ำกับ skill หนึ่งเนี่ย แค่นั้นแหละนะครับ ไม่เอาอะไรมากนะ แพนด้ามันค่อนข้างโหดมากนะครับ damage มันจัดนะ เดี๋ยวผมรอก่อนนะครับ เผื่อมีตัวมานะ เวเลสตายอยู่นะครับ แหมรู้มาก รู้มากนะมึง มาดิโอมา เพื่อน เพื่อนมาเติมนะครับ มาดิ วิ่งมาดิ ตีคลิปรอครับ มาดิครับผม ล็อกหลบ ตายโอมา โคตรเอาเรื่องนะ เจอกูล็อกหลบนะครับผม Dark Slayer เพื่อน ตี Dark เลยครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะ ตอนนี้ผมก็แบบติดอันดับสามสิบกว่านะ แต่จริงๆอ่ะ ผมไม่ได้อยู่สามสิบแล้วนะ ผมอยู่สิบกว่าแล้วนะครับ สิบห้า สิบห้า สิบหก นะครับ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้ เราก็ค่อยๆเล่นมานะ ผมจะเล่นให้มันติด top top สักสิบอะครับ ให้มันติดเม็ดส้มนะ แล้วเราก็จะไปเล่นตัวอื่นกันละนะ เออ คนดูคงเบื่อแล้วครับ แพนด้านะครับ แต่จริงๆผมควรทำแบบคลิป main หรือเปล่า แบบเป็นช่องสำหรับตัวละครตัวนี้เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เผื่อมีคนสนใจไง แต่ว่าส่วนตัวเองผมเล่นแล้วค่อนข้างเบื่อง่ายนะ ก็เลยไม่ค่อยชอบเล่นตัวเดิมซ้ำๆนะครับ เล่นห้าสิบเกมก็โอ้โหหงุดหงิดแล้วนะครับ อยากเปลี่ยนตัวนะ เพราะบางทีตัวละครซ้ำๆเดิมๆคือมันแบกไม่ได้ทุกตานะ เฮ้ย คือเนี่ย อย่างผมเล่นแพนด้าเห็นไหม มันแบกไม่ได้ทุกตานะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเจอตัวอะไรก็ได้นะ เออ มันก็ต้องแบบว่า บางตามันก็เล่นยากลำบาก ทั้งๆที่เราสามารถเลือกตัวละครมาแก้ทางได้อะไรเงี้ย แต่เราเล่นแพนด้ามาเราก็ จะเล่นลำบากนิดนึงนะ ดักก่อนแล้วกัน โอมามานะครับ ช็อตนี้ เฮียโอมาเช็คพุ่มอ่ะ โอ้โห เช็คทุกพุ่ม ไปก่อนละเพื่อน ถ่ายกันละเพื่อน แต่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่าแพนด้ามันแพ้ตัวอะไรบ้างนะ แต่หลักๆก็ก็คงเป็นแบบ ลิงแหละมั้ง ลิงรันดอร์นะครับ แต่ว่ารันดอร์นี่ รันดอร์กับลิงมันก็อยู่ที่ว่าใครโดนใครเปิดก่อนแค่นั้นแหละนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดก่อนเราก็ได้เปรียบนะ เพราะเราแรงเหมือนกันนะครับ โคตรแรงเลยดีกว่าว่าอย่างนี้ มาครับผมให้คิกซี่ไปนะ เอาไป สงสารนะฮะ ไอ้พวกใช้มานะ <laughs> ไอ้เจ้าไปเฮ้ย นี่ตีบ้านหนึ่งทีครับ เฮ้ยจ้า โดนมาอีกแล้ว เล่นได้นะเพื่อน เฮ้ยโอ้ชิบหายแล้ว ย่ำกระโหลกมาหนึ่งที ตายไป ชิบหายโอมา เอาใคร เอากู โอ้โห ชัดเจนเป้าหมาย วิ่งมาเพื่อน มาเด็กกูขอกระโหลกไปอีกทีหนึ่งครับ เก็บมาสอง อ่า นี่สไตล์ผมนะ ผมเล่นปุ๊บ เข้า เข้าจังหวะหนึ่งแล้วออกนะ เราจะเก็บ เราจะเน้นให้ skill cooldown ให้หมดนะครับ อย่าง ulti เห็นไหม ผมจะเน้นให้มัน cooldown กูย่ำแม่งเลยแล้วกัน <laughs> ถอยก่อนนะครับผมเอาเอามังกรดีกว่านะทุกคน จังหวะนี้เดี๋ยวผมหาเลือดก่อนนะ ข้อเสียของแพนด้าแม่งคือแบบแม่งไม่มีดูดเลือดนะ อันนี้สำหรับผมเลยนะ แม่งก็คือปัญหาใหญ่นะครับ เพราะว่าเวลาเราฟาร์มเสร็จเนี่ย เราจะ fight อะเลือดเราครึ่งหลอดเราโดน skill เดียวก็ตายแล้วนะครับ <laughs> ผมก็เลยแบบว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ เป็นปัญหานะสำหรับผม ผมก็เข้าใจว่าทำไมคนมันถึงไม่ค่อยเล่นป่าตัวละครพวกที่แบบ ไม่มีแบบดูดเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะมันเล่นลำบากกว่าตัวละครที่มีดูดเลือดนะ เนี่ยเวลาเนี่ยสมมติผมตีมังกรเสร็จเนี่ยถ้ายังเป็นนาคงนาคอสก็คงเลือดเต็มอ่ะใช่ป่ะ แต่แพนด้าคือเลือดมันครึ่งหลอดอ่ะ พอตีเสร็จผมก็ยังครึ่งหลอดเหมือนเดิมผมต้องไปหาแบบตีคลิปปงคลิปป่าอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อเอาเลือดนะ เออ มันก็เลยแบบ คงไม่เป็นที่นิยมนะครับสำหรับคนอื่นนะ แหมตัวใหม่หวัดดีจ้า ถ้าเดินมาทางนี้มึงตาย ตาย หวานเจี๊ยบยำกะโหลกไป ทีเดียวเท่านั้นนะครับผม บอกแล้วนะแพนด้าผมนี่มันของจริง ไปครับ ก็ผมผมจะให้มันติดเม็ดเอ้ย ไม่โอบนะกูจะไม่โอบมาดิกูสวนโอ้โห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  โกง โกงโอมาโกงกูเอาโอมาไปป่าดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้เหี้ยสตันกูยับเลยนะ ทีมไม่มีผมแม่งตายกันหมดเลยนะครับช็อตนี้ โอ้โหโดนโดนเก็บหมดไม่เป็นไรพี่เอาให้เนาะ <laughs> ย่ำโดนเต็มๆครับไว้เนาะเซเว่นนะ โอเคครับเหลือห้ายาตัวเดียวนะเดี๋ยวผมเคลียร์กลางเสร็จแล้วผมไปเคลียร์ล่าง เคลียร์ร่างต่อนะฮะ ก็วิธีการเล่นแพนด้าเนี่ยส่วนตัวผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะคือผมเพิ่งมาเล่นเลยนะเนี่ยอันนี้เล่นประมาณร้อยกว่าเกมนะครับ ก็ค่อนข้างค่อนข้างตึงอยู่นะเออก็ถือว่าแบบว่าพอล้วงได้นะครับคือตัวละครมันเก่งอยู่แล้วอะแพนด้าผมว่า แต่คนมันไม่นิยมนะขนาดผมทำคลิปเนี่ยคนดูยังไม่ค่อยดูเลยแพนด้าจริงๆคือมันแล้วแต่เฉพาะคนที่เขาชอบเล่นจริงๆอะนะเอออันนี้ผมก็เข้าใจอยู่ เดี๋ยวผมดักก่อนนะครับเล่นแพนด้าเนี่ย คีย์หลักเลยคือคุณต้องย่ำให้โดนนะถ้าเขาย่ำโดนก็คือแบบตายทุกตัว ยกเว้นในพวกตัวแท้งอย่างโอมาอะไรเงี้ยอย่างที่ผมบอกนะตัวบางๆนี่คือยังไงก็หายนะครับแค่ย่ำสะบัดกระบองทีนึงก็คือตายละนะ โอเค จังหวะนี้เราก็ดักไปก่อนนะครับผม ผมก็พยายามเคลียร์ creep ใช้สกง skill ไปเลยนะดูดิ cooldown เนี่ย สิบวิอ่ะ ulti อ่ะเนี่ยผมใช้เสร็จแล้วใช้ได้อีกรอบละ อ่าส่วนจังหวะเข้า fight ก็ดูผมเล่นเลยแล้วกันนะ เราจะเล่นแบบ รออยู่ไกลๆนะครับรอตัวหลังนะอันนี้ผมปิดเวเลสได้นะเอาเวเลสเอาเวเลส ตายไป โอเคชิลนะครับจังหวะนี้ ฆ่ามาสิบตัวแล้วนะ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับ ถ้าไม่มีซีซีเนี่ยผมโดดย่ำให้ดูเลยเอาในป้อมเลย รอนะครับมา อ่าผมเอาเลยนะจังหวะเนี้ยมาเพื่อนฮัลโหลปงปงเห็นปะกดแข็งครับเฮ้ยสับเกิด โอมาเล่นกูแล้วเพื่อน เชี่ยซื้อเคียวอ๋อนิ้ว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  นิ้วกูล็อก <laughs> นิ้วกูล็อกมาดิยามกระโหลกอุ้ย มาดิครับผมหัวธรรมดาก็แตกอยู่นะน้อง นะครับผมยังมีเคียวอยู่นะเดี๋ยวไฮยาเตะนี่ผมเอาสุดป้อมนะ เอาให้ดูแต่ต้องย้ำให้โดนนะครับจะเล่นอ่ะคือจะเล่นเล่นได้ครับแต่ต้องย้ำให้โดนนะ หลักๆเลยคือการย้ำให้โดนนะครับ อ่ะไล่มาปุ๊บโดดสวนโอ้โหไม่โดนกูแตก <laughs> นี่คือข้อผิดพลาดไอ้น้องอันนี้พี่แบบอ่อนให้มันนะเออเดี๋ยวออกดาบอึดดีกว่า โอ้โหทีมเฮ้ยใจเย็นเพื่อนมึงกดยอมแพ้กันทำไมวะน่ะ ใจเย็น ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเล่นไม่ได้นะผมว่า ถ้าเวเลสมันยังอยู่เนี่ยนี่ไงโดนละทีมกูซี่ตายไปนะครับ สวย support ผมไม่ตายนะเซฟิล่าไม่ตายนะครับ จังหวะนี้เราได้เปรียบสามทางอยู่นะครับเราก็เคลียร์ wave ไปก่อนนะเขาน่าจะตี dark ไม่ได้ครับเขาไม่ใช่ตัว damage ไอ้พวกเวเลสอะ มันยากนะเออโอเค เฮ้ย มาดิ กูสวนนะฮัลโหล ฮัลโหลบงบง ฮัลโหลบงบงฮัลโหลบงบงโอเคจบเกมครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเล่นแพนด้าของผมนะเออก็มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ย ยอมมันเอาให้ว่ะก็ผมกำลังจะติด top สิบนะครับ ก็ภายในเดือนนี้น่าจะติดเม็ดส้มได้นะโอเคฝั่งตรงข้ามกดยอมแพ้นะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมกันจบนะครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะก็ช่วงนี้อาจจะลงพวกแพนด้าบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมกำลังเก็บเม็ดอยู่นะโอเคไปแล้วครับไอ้น้อยหนูบาย